สบายดีทุกคน สบายดีพี่น้องฝั่งลาว แล้วกะสวัสดีพี่น้องฝั่งไทยนำเด้อ พวกปูปลาอยู่บ้านข่อยก็คือมีบ่ขาดสายเลยทุกคน เพราะว่าบ้านข่อยอยู่ติดแคมของ บ่ว่าฤดูแล้งฤดูฝน หรือว่ายามใดก็ตาม มีปลาได้กินตลอดปีเลยทุกคน หน้าแล้งหรือว่าหน้าน้ำบกนี่ก็จะมีปลา พวกปลาน้อยนี่หลายแฮงขนาดเลยทุกคน ปลาหน้าแล้งนี่เป็นปลาที่มีความแซ่บพิเศษกว่าทุกยามเลยทุกคน เพราะว่ามันจะมีความมันเนาะ เวลาเฮาประกอบอาหารหรือว่าเฮาเฮ็ดกินนี่ มันก็จะมีรสชาติแซ่บเป็นพิเศษเลย มื้อนี้ได้ปลาน้ำของมา 1 กิโลเด้อทุกคน ก็เลยสิทำการเซาะเกล็ดแล้วก็ตากแดดไว้กินแบบดนๆเลย อยู่บ้านข่อยเขาเจ้าขายปลาโลหนึ่งแม่น 20,000 กีบเด้อทุกคน ถ้าเป็นเงินบาทก็จะประมาณ 30 บาทเนาะ ปลา 30 บาทก็คือสามารถกินได้หลายมื้อเลยแหละ ถ้าเฮาตากแห้งไว้แล้ว ขั้นตอนแรกข่อยก็จะเอาปลามาเซาะเกล็ด แล้วก็ผ่าหลัง แล้วก็แหกเลยทุกคน อยู่บ้านเฮาหั้นน่ะ จะมีของกินทุกฤดูทุกยามเลยเนาะ คืออยู่บ้านเฮาหั้นน่ะ ของกินนี่หาง่ายแฮงขนาดเลยทุกคน ถ้าเข้าป่าฤดูนี้มันก็จะมีจักจั่นเนาะ พอได้กินเลยทุกคน จะมีจักจั่นแล้วก็ไข่มดแดง ส่วนถ้าลงน้ำก็ได้กินปลาแบบนี้เลยทุกคน เพราะว่าบ้านติดแคมของเนี่ยมันก็จะอุดมสมบูรณ์เรื่องของกิน ก็จะคั่วแล้วก็แหกหลังเพื่อให้เอาก้างออกแบบนี้เลยทุกคน หลังจากนั้นก็มาทำความสะอาดอีกเทื่อหนึ่ง เฮาทำความสะอาดดีๆเลยเด้อทุกคน เวลาเฮาเอาไปหมักไปเอือบหั้นนะ มันจึงบ่มีความคาว เครื่องปรุงที่ข่อยจะใส่ในมื้อนี้ก็คือใส่น้ำตาลลงไปสองบ่วง ก็ใส่เกลือลงไปอีกสองบ่วงเลยทุกคน แล้วก็ตื่มแป้งนัวลงไปอีกประมาณบ่วงหนึ่งกับครึ่งนี่แหละ หลังจากนั้นเฮาก็จะพักปลาไว้ประมาณ 30 นาทีหา 1 ชั่วโมงเด้อทุกคน เฮาพักปลาไว้แล้ว เฮาก็จะเอามาตากใส่กระด้งแบบนี้เลย ผึ่งใส่แดด หน้าแล้งนี่หา ตากปลามันจะแห้งไวเด้อทุกคน เพราะว่าอากาศมันร้อนแล้วก็แดดมันแฮงแน่ ตากมื้อหนึ่งก็ได้กินแล้วทุกคน ปลาที่เฮาหมักก็จะแห้งแล้ว มีไผเคยกินปลาน้ำของแน่ เม้นบอกแหน่เด้อทุกคน ตากแล้วก็สิได้ปลาน้ำของใหม่ๆงามๆแบบนี้กินเลยทุกคน ยังบ่ได้แห้งก็เป็นตาแซ่บแล้วแม่นบ่ทุกคน ฝากกดติดตามแหน่เด้อทุกคนเด้อ